สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมวันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ All New D-MAX 4 ประตู HI-LANDER นะครับผม 3.0 Z Prestige NAVI นะครับผม รถคันนี้เป็นปี 2018 นะครับผมสีน้ำเงินนะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมภาย รายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถก่อนนะครับผมเนี่ยครับโฉมนี้ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะเอกจังหน้าโครเมียมนะครับผม สวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะนี่ฮะ มีคิ้วบนไฟ หน้าด้วยนะครับผมเป็นคิ้วโครเมียมเนี่ยสวยๆเลยนะ นี่ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมเนี่ยฮะ ไฟตัดหมอกนะครับผม ไม่มีครบนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆจะมาครบเลยนะครับผม สีน้ำเงินเงาๆสวยมากเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้สีน้ำเงินเงาๆเลยนะ นี่ครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะฮะ นี่ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมเพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผม สัญลักษณ์คำว่า HI-LANDER นะฮะ แล้วก็แม็กอัลลอยขอบ 18 จากโรงงานเลยนะครับผมลายนี้นะ สีบอลเงาๆเลยนะครับผม ยางดีดอกเต็มนะครับเดี๋ยวกุ๊กดูยางให้นะ เดี๋ยวนะครับอ๋อ ยางปี 2021 นะครับดอกหนาๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะนี่ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผม โอ้สีดีไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมยางดีแม็กสวย อันนี้พร้อมออกได้เลยนะฮะถ้าลูกค้าสนใจนี่ขับกลับบ้านได้เลยนะครับถ้ามาดูแล้วชอบใจเนี่ยนะ เนี่ยครับ นี่ให้พร้อมทะเบียนสวยด้วยนะครับดูดิ นี่ทะเบียนสวยๆเลย นะฮะ เลขสวยมากๆนะครับผม นะครับ เครื่อง 3,000 ครับดีเซล 3,000 3.0 Z Prestige นะครับผม Navi มีระบบ นำทางนะครับผมตัวท็อปสุดนะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังมาจากโรงงานแล้วนะฮะนี่อยู่ตรงที่เปิดนะ มือเปิดด้านฝากระบะท้ายนะครับผม ตรงกันชนนี่ก็มีเซ็นเซอร์ถอย2จุดให้แล้วนะครับผม กระบะท้ายเขาติดฝาเก็บของมาให้แล้วนะฮะ สีน้ำเงินเงาๆเลยนี่ครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ราคาถูกมากๆนะที่นี่ขายถูกมากๆนะของเราเนี่ย รถเดิมๆเลยนะคันนี้ นี่ครับ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับ โอเคภายนอกคันนี้ก่อนนะ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมภายในกันต่อนะ นี่ครับแต่ก่อนอื่นก็นี่ครับเหมือนเดิมแวะห้องเครื่องนิดนึงเนี่ยดูความสะอาดนะครับผม คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับผมมือเดียวนะวิ่งน้อยด้วยนะครับผมเนี่ย ก็จะได้เนี่ยครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดเดิมๆแบบนี้เลยนะเนี่ย สีแต้มหัวน็อตQC โรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับเนี่ยฮะดูได้เลยนะฮะเนี่ย ใหม่มากๆนะครับ ใหม่กว่านี้ก็ต้องไปซื้อป้ายแดงแล้วฮะเนี่ยฮะดูเลย นี่ครับ ใหม่มากๆนะนี่ครับ เพจเดิมโรงงานอยู่ครบ นะหัวหมุดนะหัวหมุดนี่ก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ หัวหมุดต้องแบบนี้นะที่ออกมาจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะนี่แบบนี้เลย สวยๆเลยเห็นไหมครับ นี่เครื่องแห้งๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยเจ้าของก็ใช้รักษามากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง เครื่อง 3,000นะครับผมเกียร์ออโต้นะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะ ดูโครงสร้างเขานะนี่เห็นไหม น็อตแก้มไม่มีขยับเลยนะสีเดิมๆโรงงานเลยเนี่ยแบบนี้เลย น็อตฝากระโปรงนี่ดูเลยฮะ สวยๆใสๆไม่มีริ้วรอยร่องรอยการถอดเลยนะ นี่ครับ สติ๊กเกอร์โรงงานแผ่นกันความร้อนตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ เดิมจริงๆเนี่ยฮะ แบบนี้เลยนะนี่หัวน็อตเห็นไหม สวยๆใสๆเลยแก้มนี่น็อตแก้มนี่ก็ไม่มีถอดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ นี่ครับสำหรับภายในของคันนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็เบาะด้าน คนขับนี่ปรับไฟฟ้าได้นะครับผมแบบนี้นะ เนี่ยเบาะหนังสภาพดีๆเลยนะฮะ ตึงๆไม่มีขาดเลยนะนี่ฮะ โอ้สวยจัดเลยนะ มาถึงด้านคอน นี่พวงมาลัย นี่ครับ พวงมาลัยไม่มีร่อนไม่มีขาดเลยนะฮะพวงมาลัยหนังเดิมๆเลยนะเป็น multifunction นะ ซ้ายควบคุมเครื่องเสียงขวาระบบล็อกความเร็ว Cruise Control นี่นะครับผม นี่ ควบคุมระบบเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะ นี่อุปกรณ์ไฟฟ้ามาครบนะครับนี่ครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับผม ไฟหน้านะ ความสว่างนี่ได้หมดเลย นะครับ รุ่นนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับแบบนี้เลยสะดวกสบายมากๆ โอเค แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผม auto ไป ทำงานนี่ สะดวกสบายมากๆนะครับผม แบบนี้เลยนะนี่ เกียร์ออโต้นะครับผมนี่ครับ ใช้งานได้ง่ายและสบายมากๆนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปก็จะมีระบบนำทาง Navigator แล้วก็กล้องมองหลังมาจากโรงงานนะ เดี๋ยวสักครู่นะกด นี่เห็นไหม ระบบนำทางมีให้แล้วนะครับผม ดูกล้องหลังหน่อย ใช้ได้ไหม นี่ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับผม โอเค นี่คอนโซลด้านหน้านะครับเห็นไหม ไม่มีริ้วรอยเลยสะอาดมากๆนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้รักษามากคันนี้มือเดียวเลยนะฮะตั้งแต่ป้ายแดง เจ้าของเขาใช้รักษามากๆเลยนะครับนี่ฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับนี่ดูกันเลย 76,304 โลแค่นั้นเองนะครับผม วิ่งน้อยมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมภายใน ภายนอกเขาถึงได้สวยกิ๊บแบบนี้นะเขาใช้น้อยมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ นี่ฮะ แถวหลังนี่ก็เห็นไหมฮะ เบาะ สวยๆเลยเนี่ย เบาะหนังสวยๆตึงๆเลยสีน้ำตาลตัดกันมากเลยนะฮะ น้ำตาล หลังคาดูหลังคานี่ซื้อจากเจ้าของโดยตรงก็จะได้หลังคาสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ นี่ฮะเห็นไหมพลาสติกตรงที่บังแดดยังไม่ได้แกะเลยครับผม นี่เขาใช้รักษามากๆนะฮะ แผงประตู ตัดดำตัดน้ำตาลสวยมากๆเลยนะนี่ โอ้โหใครหารุ่นนี้อยู่ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้าน เบาะด้านซ้ายกันบ้าง นี่นะครับ เหมือนกันครับแผงประตูสะอาดสะอาดเนียนๆไม่มีริ้วรอยเลยนะ ใช้ถนอมมากๆนะครับเนี่ยฮะ นี่บอก สวยสะอาดเลยนะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหม ใช้งานได้ รักษาจริงๆนี่ฮะ นี่เบาะด้านข้างคนขับนี่ เป็นไงฮะ สวยเลยนะ นี่เนียนๆแบบนี้เลย โอเค นะโอเคครับภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ All New D-MAX 4 ประตู Hi-Lander 3.0 Z Prestige Navy ปี 2018 สีน้ำเงินคันนี้ที่คุณนำเสนอนะครับผม สำหรับราคาของรถคันนี้เนี่ยตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูมาทาง YouTube ช่องกุ๊กรถมือ2นะครับผม ฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับผมรับส่วนลดไปเลยนะครับผม 20,000 บาทครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผม สามารถติดต่อคุณได้โดยตรงที่เบอร์นะครับ 0985353789 นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม 0985353789 นะครับผม ของกุ๊กเนี่ย เป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะครับผม ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่กุ๊กนะครับผม ของกุ๊กเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ